สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ Topic วันนี้เผยตัวเลขค่าเหนื่อยโคล พาลเมอร์ บอสค่ะ Listen to me อัป rate money ให้พวกเราหน่อย ไปฟัง detail รายละเอียดกันค่ะ บอสค่ะ ทาง Daily Star เนี่ยเขาได้รายงานไว้อย่างนี้ค่ะ ทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีเนี่ยใกล้ต่อสัญญาใหม่กับโคล พาลเมอร์แข้งดาวรุ่งพร้อมกับเพิ่มค่าเหนื่อยให้เจ้าตัวอีกด้วย ว้าว Congratulations ทาง Daily Star เขาก็ได้ระบุเพิ่มเติมไว้อีกนะคะว่าตัวนักเตะเองเนี่ยก็เข้าใกล้การเซ็นสัญญาใหม่กับทีมแล้ว พร้อมกับจะได้เพิ่มค่าเหนื่อยจากราวๆ 3.5 ล้านบาทค่ะต่อสัปดาห์นะคะ แต่ตอนนี้กำลังจะอัพเพิ่มขึ้นเป็น 7 ล้านบาทต่อสัปดาห์อีกด้วยสำหรับเชลซีเองก็เพิ่งจะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศฟุตบอล FA ครับโดยจะต้องไปดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบดังกล่าวด้วยค่ะบอสค่ะ อย่าลืมนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ